เฮ้ยอย่าวิ่งมา ถ้าจะตายก็ตายคนเดียวไปดิ
Oh man, no hoe. Oh man, no hoe. Oh man, no hoe. Oh man, no hoe.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันในเกม Ragnarok X Next Generation และสีฝุ่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กลับมาพาทุกคนไปตีบอสแล้วค่ะ หลังจากที่เกมได้มีการอัปเดต patch โคโมโดเข้ามาก็ประมาณเดือนกว่าได้แล้วนะ บอสใหม่ๆที่เข้ามาก็เรียกได้ว่าตียากมาก ถึกมากตั้งแต่เวลเริ่มต้นที่อัปเดตเข้ามาเลยค่ะ และแน่นอนว่าการอัปเดตครั้งนี้นะคะ ก็ได้มีปรับการตีบอสอีกเล็กน้อย อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าช่วงหลังๆ มีคนร้องเรียนเรื่องบอสตายเร็ว ทีมงานก็เลยใจดีปรับบอสให้มันตายช้ายิ่งขึ้น โดยทำให้บอสมันเด้งเลือดเยอะขึ้น ตีแรงเท่าไหร่เด้งเลือดสู้อีกเท่าตัว คราวนี้บอสกว่าจะตายก็นานสมใจอยากกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตีจนท้อก็มีค่ะ เอาละค่ะ เกริ่นกันมาพอสมควรแล้วนะคะ คลิปนี้ฝุ่นจะพาทุกคนมาตีบอส Necromancer กันค่ะ ซึ่งเป็น mini boss ตัวใหม่ของ patch คอมโมโด บอสตัวนี้ก็จะอยู่ที่ map โคโคโมบีชนั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่ชินกับการหา map บอสก็ต้องท่องจำชื่อ map กันไว้นะ โดยเจ้า Necro นี้นะคะ จะเป็นมอนขนาดกลางประเภท undead ค่ะ ซึ่ง skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการร่ายเวทต่างๆนะคะ บาง skill ก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อน แล้วก็อาจจะต้องใช้การสังเกตและความไวในการหลบ skill สักเล็กน้อยนะคะ ทีนี้เรามาดู mechanic ในการตีบอสตัวนี้กันค่ะ ก็แนะนำก่อนเลยว่าถ้าเล่นเป็นพระหรือไม่ได้เป็นคนที่แทงบอส เราต้องพยายามอยู่คนละฝั่งหรือข้างหลังของตัว damage หลักค่ะ ตัว damage ตัวไหนที่เป็นตัวแท้งของตี้เราหรือว่าของตี้อื่นๆ ก็ให้สังเกตเวลาบอสเขาหันหน้าไปตีทางไหน ให้เราอยู่อีกทางหรือรักษาระยะห่างกับตัว damage ที่แทงบอสไว้นะคะ เพราะว่ามันจะมี skill หมู่ที่มันจะโจมตีใส่ตัวแท้งเป็นหลัก เราจะได้หลบได้ทันค่ะและ skill แรกของบอสที่เราจะเจอก็คือ skill Devouring Shadow เป็น skill หมอกสีดำทางหน้าจอค่ะ ให้เราสังเกตพื้นโคลนสีเขียวๆไว้นะคะ พยายามเอาตัววิ่งเข้าไปแตะพื้นโคลนไว้ ซึ่งเราก็จะติด skill สีเขียวบนหัวจะทำให้เดินช้าลง ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ ตอนหลบ skill ต่างๆ สาเหตุที่ให้เอาตัวไปแตะพื้นสีเขียว เนื่องจากจุดสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแอนติบอดีค่ะ จะมีการเปลี่ยนสัญลักษณ์แล้วก็มีโดมสีเขียวขึ้นในตอนบอสไล่ skill หมอก ถ้าหากว่าเรามีโดมให้เรารักษาระยะอยู่ในโดม เพื่อที่จะได้ไม่โดน skill พิษบังคับตายเหมือนตอนตะกี้ที่ฝุ่นโดนนะคะ ก็เดี๋ยวย้อนให้ดูว่า skill พิษหมอกสีดำใต้เท้าเนี่ยแรงมากคือบังคับตายอย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าคนอื่นๆไม่ได้อยู่ในโดมหรือไม่มีโดมก็จะมีโอกาสสุ่มโดนพิษสีดำที่เท้าตายได้นะคะ จุดสังเกตเวลาที่เขาจะเรียก skill หมอกดำออกมาก็คือตัวลูกน้องของเขาค่ะ จะเป็นเหมือนผู้คุมวิญญาณออกมา แล้วก็จะยกมือร่ายเวท อันนั้นคือเขาจะเป็น skill หมอก ก็พยายามมารวมกลุ่มกันไว้ค่ะ เผื่อโดมเขียวที่เราได้จะได้แชร์แบ่งให้กับตัว damage ของเราด้วย ซึ่งโดมเขียวในบางทีนะคะ มันก็มีบ้างไม่มีบ้างสุ่มเอา ยังไงก็ลองไปสื่อสารกับเพื่อนในตี้ตอนตีเจ้าบอสตัวนี้ดูค่ะ phase ต่อมาที่เราจะเจอกันบ่อยอีก skill หนึ่งก็ไม่ยากนะคะ จะเป็นวงเวท damage วงสีแดงๆนะคะ 2 วง วงแรกก็อยู่ข้างใน วงที่ 2 ก็วิ่งออกมาค่ะ วิ่งเข้าวิ่งออกแค่นี้เองง่ายๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าโดนจังหวะเนื้อโคนเขียวก็อาจจะเดินช้าสักเล็กน้อย ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ และหลังจากที่จบ phase หมอกดำและโดมเขียวนะคะ ก็จะมีการร่ายเวท skill ที่มีชื่อว่า Magic Advancement ค่ะ ที่จะเป็นเวทพวก Storm Gust Lord Meteor ใส่ตัว damage ที่ tank บอส phase นี้จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องรักษาระยะห่างหรืออยู่คนละฝั่งกับคนแทงบอสนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าวิ่งเข้าไปโดนวงเวทก็คือตายได้เลยนะคะ ต้องระวังไว้ด้วย จุดสังเกตเวลาที่เขาจะร่ายเวทก็คือ มันจะมีการยกมือของบอสรออยู่ตรงนี้นะคะ นั่นคือเตรียมวิ่งหลบ skill กันได้เลยค่ะ และอีก phase หนึ่งที่เป็น skill แฉกๆนะคะ skill นี้เรียกว่า Curse Vortex ก็ไม่ยากเหมือนกับวงเวท 2 วงนั้นค่ะ แค่หลบซ้ายหลบขวาตามวง skill ของเขานะคะ แต่ว่ามันจะมีวงสีดำๆ อันนั้นก็พยายามรักษาระยะห่างออกมาหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนที่โดนครั้งแรกเนี่ยมันก็จะระเบิดค่อนข้างแรงเหมือนกันค่ะ คือถ้าไม่เชื่อว่ามันแรงก็ลองวิ่งเข้าไปโดนดูนะคะ ถ้าคนที่ไม่หลบเลือดไม่เยอะก็อาจจะตายได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าขยับออกห่างจากวงสักเล็กน้อยก็จะไม่เจ็บมากค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็น mechanic ของบอส Necromancer นะคะ ที่ฝุ่นสังเกตแล้วก็รวบรวมมาอธิบายให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ยังไงก็ต้องลองไปตีดูกันนะคะ หากว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมจากในคลิปนี้ก็สามารถนำมาแชร์บอกกันได้เหมือนเดิมนะคะ และถ้าหากว่าไปตี้เดียวแทงไม่ไหวก็ลองชวนตี้อื่นๆที่ล่าบอสในเซิร์ฟไปล่าด้วยกันได้ค่ะ เพราะเจ้าตัวนี้เรียกได้ว่าตีธรรมดาก็แรง skill ก็แรงนะคะ ถ้าตัวแทงไม่พออาจจะเหนื่อยตีกันนานสักหน่อยนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะไปตี Necromancer ไม่มากก็น้อยนะคะ ล่าบอสกันให้สนุกนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฝุ่นโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ